วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยนะครับผมที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้เกียรติหยิบมามอบเสียงเพลงในวันนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ ที่มานั่งเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ทุกท่านที่เดินเข้ามาเยี่ยมชมนะครับบูธต่างๆนะครับ สินค้ามากมายนะครับ มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า ทิ้งเที่ยวคราดไทย ไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า ถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วหนอแก้วฉันอาจจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารฉันนี้ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรี ขอบใจสุดซึ้ง ที่คิดถึงพี่ ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า ลุกไม่ได้เลยนะ เพลงสุดท้ายแล้วลุกขึ้นเลย มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวง ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า ทิ้งเที่ยวคราดไทย ไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า ถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันอาจจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารฉันนี้ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรี ขอบใจสุดซึ้ง ที่คิดถึง พี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เฮ้ขอบคุณมากครับขอบคุณด้านหน้านะครับที่ร่วมสนุกนะครับผม ก็ บทเพลงสุดท้ายแล้วนะครับที่นำมาฝากในวันนี้นะครับอยากฟังอีกไหมครับ อยากฟังต้องให้ผมมาอีกคราวหน้า เออ ต้องบอกนะครับพี่นิกนะ <laughs> คราวหน้านะครับผมแฟนๆอยากฟังอีกนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสน่าจะได้เจอกันอีกนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่มานั่งให้กำลังใจนะครับยังไงอีกก็ขอฝากผลงานเพลงไว้ก่อนนะครับเอ่อแอบมักเจ้า เก้าสิบเก้า ล้านเทือนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยมานะครับแต่ว่าปลายปีนี้ก็จะมีอีกหนึ่งซิงเกิลที่เป็นบทเพลงสนุกๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับเพิ่งจะถ่าย เอ็ม วี ไปเมื่อวานนี้เองนะครับก็เอ่อ
เขาให้ผมขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เอาฟังต่อได้ค่ะ
เขาบอกว่า
ฟังต่อได้
เมื่อกี้เมื่อกี้
ขึ้นมาไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเต้นมาเนี่ยครับผมก็เลยงง
เต้นเพลงนี้ได้แอบ
ๆเอ
เจ้า
อ่า
อ <laughs> เออ
เขาซ้อมมาแล้วนะคะ
ถ้าเต้นได้ด้วยนะ <laughs> เออครับผมก็ก็ฝากผลงานไว้แล้วกันนะครับแล้วก็มีซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยก็ยัง
ซ้อมมาแล้วเป็นอย่างดี
on air อยู่ครับฝากพี่จืดไปด้วยครับผม
เมื่อกี้เห็นใครที่เต้นแรงๆเลือกมาให้
ครับ
มีในใจไหมคะมีในใจไหม
ผมสามคน
โอ้
สามคน
สามคนน่าจะไม่พ้น
เพราะว่าจะให้เงินจะให้เงิน
เรามี gift voucher มอบให้
ให้เงินไปช็อปให้เงินไป
gift voucher gift voucher
ใช่แล้ว
ช็อป
อ่
ค่ะ
คุณอีดเลือกมาสามคนใครดีครับ
า โอ้
เอาสามคนแรกกับสามคนแรก
ไม่แต่เมื่อกี้ที่ที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้มีคนเต้นแรง
ตัดสินใจยากมากเลย ครับ
มีคนเต้นแรงแต่ว่าตอนที่เราเดินไปรับมาเนี่ยเหมือนกับว่าแม่ต้องเดินช้าหน่อย
แม่มานี่ก่อน
อ่า
แม่ต้องเดินช้าแต่ตอนเต้นเต้นแรงเลยนะ
แม่มานี่ก่อน
อ่
คะ
ให้คุณอิดมอบให้คุณอิดมอบ
า คงจะไม่มีใครแล้วครับถ้าพูดขนาดนี้
แม่
ไม่เป็นไรคุณแม่ยืน
เอ่อ
มารับนี่
ข้างหน้าก็พอค่ะคุณแม่
เนี่ยพอตอนเดินเดินช้าเลยเดินช้าเลย
อ๋อโอเค อ่า
แต่ตอนเต้นเต้นแรงเลยนะแม่
ตอนเต้นเต้นแรงมากสาวชุมพรสาวชุมพรให้ดีแม่
อ่า
เออแม่
ใช่
เอา
อ่า
โอ้
โอ้ได้ gift voucher
แม่
แต่ว่าให้รางวัลพิธีกรอีก
แม่ แม่
แม่ทำถูก
แม่
คุ้มไหมเนี่ย
แม่ทำดีอะแม่
แม่ทำดี
<laughs>
ทุกท่านคะ
อ่า
ทุกท่านอันนี้แบบอย่างที่ดีค่ะทุกท่าน
อ่าขอเสียง
แบบอย่าง
ค่ะ
ปรบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือหน่อย
ที่ดีนะคุณอีก
อ่า
แบบอย่างที่ดีดี
แบบอย่างที่ดีน่าลอกเลียนแบบค่ะ
ไม่อันเนี้ยเงินออกกันไนให้แต่เราได้เงินจากแม่มาเก็บ
อ่า gift voucher สามร้อยบาทนะครับผมอ่ะ
ค่ะ
นี่นะครับมาถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
และต่อไปเรามองก่อน
มองก่อนมองก่อน แต่เชื่อว่า
ครับผมยินดีด้วยครับ
เราเห็น
คุณอิดเขามีในใจ
คุณอิดมีไหมอีกสองคน
ผมให้ผมให้พิธีกรตัดสินใจเลยครับ
หนักใจไงหนักใจ
เหมือนเมื่อกี้
หนักใจหนักใจตัดสินใจไม่ได้
คุณพี่คนนี้ด้วยคนที่สองนี่แก้มแดงๆ
อ่
เออ
อ่ามานี่มานี่มา
า
แก้ม
นี่มา
สาว
ดูมีเลือดฝาด
นี่
สวย
ใช่เลือด
อ่
สาว
ฝาดเลือด
า
สวยหน้า
ฝาด
เต้นจนเลือด
เต็ม
คุณอิด
ฝาดเลยตอนนี้
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
แก้มแดงเลย
เพราะว่าเต้นไม่หยุดเต้นไม่หยุด
เชิญค่ะ
ไม่อยู่
เส้นเลือดฝาดขึ้นเลย
เอ
อ
นะคะ
อื
มอ่า gift voucher สามร้อยบาทนะครับผม
แฟนคลับค่ะ
สามร้อยบาทจากคุณอิดนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ ซื้อสินค้าได้ทุกร้านเลยนะคะ ภายในงานของเราค่ะ
ยินดีด้วยครับผมขอบคุณครับ
อีกคนหนึ่ง
อีกหนึ่งท่าน
อ่าอีกคนหนึ่ง
อยู่หลังคนนั้นแหละแม่มานี่แม่เต้นแรงตั้งแต่ตรงนี้แล้วผมเห็นมานี่แม่มานี่
อ่า
คุณแม่เชิญเลยค่ะ
มาเร็วๆมาเอาจากคุณอิด
มาท้ายสุดแต่ว่าโห
แต่แรงสุดเลยค่ะ
น่ารักมากน่ารักมากเชิญครับ
ก็ต้องให้เขานะคะท่าน
ครับผม
คร
อ่
นี้
ั
า
บ
คุณแม่คะช็อปแล้วก็ซื้อสินค้า
ยินดีด้วยนะครับผมเป็น gift voucher ครับ
สุโขทัย ได้ทุกร้านด้วยแม่บอกขอกอดแทนได้ไหมขอกอดแทน
โอ้ยหอมด้วยอะแม่
ชนะ
gift voucher สามร้อยบาทครับ
แม่นะหอม
อ่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายรูปด้าน
แม่ชุม
ไม่
นี้หน่อยครับ
ไม่แล้วแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอม
มีคนไม่ยอมมีคนไม่ยอมแม่ชุมพรไม่ยอมค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับครับขอบคุณมากครับ
รับไปง่ายๆอย่างเงี้ย
อ่าสามรางวัล
คุณอีดแล้ว
ครับ
เชิญค่ะ
สองสาวนั้นนะให้เขาไปด้วยมานี่มามา
เขาแน่นแฟ้นเลยนะคะ
<laughs> เขาเหมือนจะไม่ทำอะไรนะแต่ว่า
แต่เขาทำเขาทำคุณอีด
นั่ง ไม่ผมเหลือบไปทีไรนี่เห็นเขาเต้นตลอดนะ
เต้นตลอดค่ะ
เขาเต้นเขาเต้นตลอดใช่ใช่แล้วเขามาดูหลายวันมากเขามาดูทุกวัน
แค่เขาไม่ลุกขึ้นมาแค่นั้นเอง เออ ครับผมยินดีด้วยครับ
เขามารอคุณอิดตั้งแต่วันแรกอะค่ะพอรู้ว่าคุณอิดจะมาวันที่สาม
เอ อ ไม่ไม่ดูวัน
ขอบคุณครับ
เลยมาดูทุกวัน ไม่ดูวันเลยว่าคุณอิดเขามาวันที่สาม
มาตั้งแต่วันแรกค่ะ
มาดูตั้งแต่วันแรกอะแม่คิดดูดิ คุณอิดแต่มันยังเหลืออยู่นะ
อ่ะได้ได้
ให้คุณ
อ่
ได้ได้
อิดลองไม่คุณอิดลองมองก่อน
า
ลองมองก่อน
มองด้วยหัวใจ
นี่
ลองมองไปอาจจะต้องมีคนที่คุณอิดแบบว่าเห็นว่าเขาเต้นเยอะมาอ่ะคุณอิดลองมอง
คนไหนอีกคะที่เต้นเราโดนใจเลย
ฮะ
เต้นเราโดนใจคุณอิดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวไม่แม่ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้รับรับเงินอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาคุณอิดลองมองซิคุณอิดลองมองซิ
อ่ะ อ่ะมีอีกหนึ่งคนนะครับอ่ะพี่หมวย
ไปทางไหน
พี่หมวยมา
อ่า
อ่า
เชิญเลยค่ะ
เออ
กรี๊ดอยู่กรี๊ดอยู่
กรี๊ดค่ะแล้วก็แฟนคลับจะมาแต่ห้างเปิดนะ
เอ้ย เฮ้ย
อ่
คะ
มันรอแบบรอคุณอิด
า
ใช่แล้วค่ะ
นานมากรอคุณอิดนานมาก
เซ็นทรัลอุดรเปิดปุ๊บมาเลย
ยินดีด้วย
ใช
แฟนคลับของคุณ
ครับ
่
อิดมาเลยนะคะวันนี้อบอุ่นมาก
แม่แล้วแม่เต้นได้ไหมอะแอบมักเจ้าอะไหนแม่
ครับ
เอาได้ด้วย
ลองเต้นดิแม่ลองเต้นดินะ
อ่า
อื มเนี่ยแม่นะแม่นะที่จริงทีมงานเป็นแฟนคลับของพี่อิดเยอะเลยแยะมากมายเลยพี่เดี๋ยวช่องทางตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับบอกอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
อ่าช่องทางการติดตามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีแฟนเพจนะครับอิดอิสรพงษ์แกรมมี่โกลด์ครับแล้วก็ไอ
อ่า
จี กับ TikTok ก็ search ชื่ออิฐอิสรพงศ์ก็ได้ครับ
อ่าโอเค
ก็ก็ขึ้นแล้วครับ
ไปติดตามกันนะครับแล้วก็ไป
ครับผม
ค่ะ
สนับสนุนด้วย เดี๋ยวมีเพลงใหม่ออกมาปุ๊บ
ใช่ครับ
จัดไปเลย
ใช
จัดไป
กับคุณอิด
่
ค่ะนะคะ
นะครับ
ทุกผลงานของคุณอิฐอิสรพงศ์ค่ะ
ใช่แล้วเอาขอเสียงดังๆให้กับคุณอิดอิสรพงศ์อีกครั้งหนึ่งครั
ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
บ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับ ขอบั
บ
ขอบคุณค่ะ
คุณครับขอบคุณครับ
สนุกสนานมากๆ